ผมจะให้ดูนะนี่คือของหวานที่ใหญ่มากๆนะฮะไม่เคยกินแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย
ให้มันดังฟีดฟีดสี่ครั้งเนื้อนี่เปื่อยเลยครับประหยัดแก๊ส
ประหยัดแก๊สด้วยผมซื้อเลย พี่ไม่บอกว่ามันประหยัดแก๊ส อืม เหมือนเหนียวดำอ่ะโอ้ดูดิ มันฉ่ำมากเลยอ่ะไม่เคยกินแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยอ๋อจ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์ก่อนเขาบอกปากแตกเลยใช่ไหมพี่
อยากกิน
ครับผม
ผมจะกินปลาของแคชเมียร์ครั้งแรก
เออเราได้จากกล้องแล้ว
Cameraman Cameraman
โอเค you look here
เที่ยวต้องฟันในสุดมันยังไม่หยุดเวลาชีวิตไปตอนใจยังฟรีโลเคชั่น
สนับสนุนหนังสือเดินทางโดย
กว่า หกสิบ ปีที่นอนพญาไทผลิตที่นอนและเครื่องนอนเพื่อสุขภาพหลากหลายรุ่นตอบสนองทุกความต้องการที่แตกต่างเลือกระดับความหนาแน่นหรือนุ่มได้ตามต้องการที่เลือกได้เฉพาะตัวคุณรับสั่งทำขนาดที่ต้องการที่นอนพญาไทสุขภาพดีๆที่มาพร้อมความสบาย
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่มัสยิดสีขาวนะครับที่แคชเมียร์ที่อินเดียจะบอกว่าเราเพิ่งละหมาดมักริบเสร็จนะฮะตอนหัวค่ำเนี่ยประตูของมัสยิดนี่มีความอลังการงานสร้างมากๆนะฮะแล้วก็มีการตกแต่งลวดลายที่เป็นดอกไม้ของอินเดียสวยมากๆมีความเอกลักษณ์ของอินเดียแล้วก็โดมด้านหลังนะฮะถ้าเราคือสวยจริงแล้วก็การละหมาดมักริบนะฮะถือว่าคึกคักมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับหน้ามัสยิดเนี่ยมีตลาดที่แบบค่อนข้างดิบนะพี่เท่าที่เราขับรถมาเมื่อกี้นะพี่ปู ใครมาผมแนะนำนะฮะให้มาช้อปปิ้งที่นี่แน่นอนโอ้นี่เป็นถั่วแล้วก็กินกับเครื่องเทศเหรอนี่เขาให้ชิมแล้วก็หยิบได้เลยนะท่านผู้ชมมาบิสมิลลาห์ ถั่วอร่อยเขาเขาผสมเครื่องเทศด้วยนะครับพี่น้องนี่ดูดูดูนี่คือเครื่องเทศอ่านี่คือเกลือ อืม เหมือนเหนียวดำอ่ะแล้วก็ใส่ถั่วที่สามจังหวัดโอ้ดูดิผสมเครื่องเทศผสมเกลือนะฮะสิบรูปีหรือประมาณห้าบาทอ่ะพี่น้องครับมา
ตังทอน เมื่อกี้ให้ตังใบไป
อ๋ออ๋อผมเข้าใจว่าผมให้สิบนะฮะแต่ผมให้ยี่สิบเขาบอกเขาเลยทอนของคนที่นี่แบบ แบบซื่อสัตย์นะคือถ้าเขาไม่บอกเราเราก็ไม่รู้นะพี่
ใช่
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเรากินถั่วเสร็จแล้วนะ
พี่ชอบของหวานอ่ะ
ผมจะผมจะให้ดูนะนี่คือของหวานที่ใหญ่มากๆนะฮะสีเหลืองผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรไม่เคยกินแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยเนี่ยดูโรตีทุกคนเขาน่าจะกินพร้อมกับขนมเนี่ยบางพี่พี่ปูดูดูฮะนี่นี่มามากับโรตีพี่พี่นี่มากับโรตีเขาฉีกโรตีแล้วก็ตั้งโรตีด้านด้านบนแล้วโอ้ใส่ขนม อ๋อกินอย่างนี้ เขาเรียกว่าซีระดูดูดูเขาม้วนอย่างเงี้ย no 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 don't do that นี่ดู โอ้เขาห่อโรตีนะฮะตัวนี้ประจาสประจาส อ๋อจ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์ก่อนเขาบอก อืมโอ้ผมไม่ได้ยอเลยพี่อร่อยมาก อืมด้านในเนี่ย
อืมเป็นเป็นถั่ว
มันมันจะคล้ายๆขนมฝอยทองหรือสักอย่างพี่
เหรอ
แต่มันจะมันจะเละกว่า แล้วก็กินกินกินกับโรตีที่หอมหอมอุ่นๆอร่อยอร่อยมากอร่อยมากมันคิดว่าโรตีจะกินกับขนมหวานได้พี่ปูลองไหม
ลอง เฮ้ยเออเราได้ตากล้องแล้ว
โอ้ได้ตากล้องแล้ว
เออได้ตากล้องแล้วมา
You cameraman
Cameraman โอเค you look here
โอเค
มันไม่หวานมาก
อ่ะ
มันจะออกเค็มๆนิดนึง
อ่าพี่ใช่ไปต่อไหมพี่
ไปต่อ
แต่จะดูว่าของเล่นที่เด็กอินเดียที่แคชเมียร์เนี่ยจะเหมือนที่ไทยหรือเปล่าทุกคนเรามาดูกันอ๋อของเล่นที่นี่คล้ายบ้านเราพี่
เหมือนกัน
เหมือนกันเลยเหมือนงานงานมัสยิดบ้านเราอ่ะพี่ ดูดิมีปืนมีธนูของเด็กเล่นมีปลาเป้ามีอะไรต่างๆแต่ถ้าจะซื้อไปฝากที่ลูกลูกที่บ้านอ่ะผมว่าที่บ้านเราอาจจะเยอะกว่าอีกเนาะพี่เนาะ
ใช่นี่ไงดีนที่พี่บอกอ่ะ
ดูนี่ดูนี่ นี่
เห็นไงนี่นี่นี่ข้างล่าง
สลามอะลัยกุมไปเรามาดูนี่อ๋อนี่คืออะไรครับพี่ปู
นี่แหละฮีตเตอร์มือถือ
กางกรีเป็นฮีเตอร์พกพานะฮะอ่านี่นี่ก็คือชุดหนาว This is uh, your jacket
อ๋อโชว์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 
อ่าเวลาเขาใช้เขาใช้อย่างนี้ดูอ๋อ อ๋อ มาชาอัลลอฮ์อ๋อนี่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 จะเป็นถ่านอย่างนี้ครับท่านผู้ชม
อ่าฮะ
เขาจะใส่ถ่านอย่างนี้ แล้วก็จุดไฟให้มันร้อนแล้วก็ใช้เสื้อหนาวอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ด้านในแล้วก็ทำให้อุ่นเฮ้ยไอเดียดีอ่ะเนี่ยสองร้อยรูปีทุกคนโอ้ นี่อุ่นเลยอ่ะมาชาอัลลอฮ์เฮ้ยไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น <laughs> ขอบคุณมากครับใครมาก็ถ้าจะซื้อไปฝากที่บ้านถ้าถ้าที่บ้านร้อนก็อยากจะให้ร้อนอีกก็เออจัด <laughs> นี่นี่นี่ก็จะมีแบบ handmade ของชาวบ้านนะทุกคนมีเป็นตะกร้ามีเป็นที่ใส่โอ้คล้ายๆกับบ้านเราบ้านบ้านเราเรียกว่าอะไรพี่พี่ปูแบบของถักของอะไรเงี้ยสินค้าโอท็อปพี่
เหมือนกัน จากสารจากสาร
พี่ดูไอ้นี่เป็นคล้ายๆกับที่เราไปนอนที่บ้านเรือ
จริงๆเนี่ยที่แคชเมียร์นะเขาให้ความสำคัญเรื่องสินค้าพื้นถิ่น
อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อครับพี่ปูอ๋อนี่คือหม้ออบความดันเหรอพี่เวลาทำซุปเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
ทำไมบ้านเราเป็นอีกแบบหนึ่งอะ
เขาจะป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้มันระเบิด
ไม่ให้มันมันมันระเบิดออกมา
ใช่แต่ที่นี่เนี่ยมันอยู่ที่สูงเขาเลยทำลักษณะอย่างนี้ครับ
เจ็ดร้อยยี่สิบรูปี
อืม
นี่เข้ากับเจ็ดร้อยยี่สิบถ้าบ้านเราก็คือ
สามร้อยบาท
ประมาณ สามสี่ร้อยบาทสามร้อยบาทพี่นะ
ใช่
โอ้เจ็ดร้อยยี่สิบรูปีอันใหญ่เจ็ดร้อยห้าสิบรูปีต่างกันสามสิบรูปี
อืม
โอเคพี่จะเอาปะ
สองอัน
นี่ทุกคนได้มาแล้วนะฮะเจ็ดร้อยรูปีนะฮะไซส์เล็กโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อฮะได้หม้อความดันมาแล้ว
ข้อดีของหม้อแรงดันนะต้มให้มันดังฟีดฟีดสี่ครั้งเนื้อนี่เปื่อยเลยครับประหยัดแก๊ส
ประหยัดแก๊สด้วยผมซื้อเลย พี่ไม่บอกว่ามันประหยัดแก๊สผมอยากได้โอ้ไม่ทันอ่ะหมดแล้วอ่ะพี่ปูแย่งผมซื้อซื้อไปก่อนชิงอ่ะไปฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าที่นี่จะมีอะไร โอ้ ดูดิโอ้นี่เป็นขนมปังแบบดิบๆที่เขาขายกันเลยนะฮะทุกคนนี่ขนมปังแบบนี้
อือฮึ
นะฮะแล้วก็มีขนมปังที่โรยงาอย่างนี้ดู นี่คือสิบรูปีนะฮะผมลองกินให้ดูนะฮะพี่น้องบิสมิลลาห์สามสองหนึ่งโรตีที่เขากินแบบพื้นถิ่นจริงๆน่าจะแข็งพี่ลอง
อ่ะฮะ แข็งไหม อ่าฮะ
เท่าที่จับแข็งแน่นอนบิสมิลลาห์อ๋อหักเหรอ
โอ้โหไม่เผื่อพี่เลยเนาะ
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ย
ขอโทษพี่
เออ
บิสมิลลาห์สามสองหนึ่งมา โอ
อึ๊บโอ้โหขอ้พี่ชิ้นเล็กครับ
บิสมิลลาห์สามสองหนึ่งทุกคนมา กรอบหอม แล้วก็แห้งๆกินกับกินกับพวกแกงกะหรี่ต่างๆน่าจะอร่อยโอเคครับผู้ชมใครมาก็อย่าลืมซื้อนะฮะอร่อยดีวันนี้นะฮะก็จะเป็นแบบเนื้อย่างหมดเลยนะฮะจะไม่มีเนื้ออย่างนี้นะพี่เขาจะไม่กินเนื้อวัวกันถ้ามาแคชเมียร์อยากจะกินเนื้ออยากเนื้อมากๆสายเนื้อต้องมาบอกเลยว่าเนี่ยย่างกับถ่านอย่างนี้แบบดิบๆเลยนะฮะถ้าหันซ้ายก็จะเป็นขายเหมือนกันอีก
ไม่มี
ดูสิ
สลามอะลัยกุม
ดูดิ ซ้าย ว้าว โอ้โห อัลลอฮฺอักบัร
อัลลอฮ์
น่ากินมากนะครับท่านผู้ชมผมจะบอกเลยหอมมากๆเนื้อแกะย่างเนี่ยดิบมาก พี่น้องครับตอนนี้นะฮะเราวาร์ปมาจากมัสยิดสีขาวเมื่อกี้ที่ยิ่งใหญ่นะฮะมาโซนที่เรานอนที่พักโรงแรมนะมาดูนี่มาดูนี่นี่คือ street food ของเขาพี่เราอะไรกุมไป ไปเกียเลยไป
อัลฮัมดุลิลลาห์
กันติกะ
ลองชิมดูว่า mutton ของเขานี่กลิ่นของเขาจะเป็นยังไง
อ่าอ่าได้
เพราะว่า mutton แต่ละประเทศในกลิ่นไม่เหมือนกันนะ
จ้า
ในการทำเนี่ยดูซิว่ากลิ่นมันจะมีไหม
ได้ได้พี่นี่นี่ดูมาดูนี่ฮะนี่คือแกะย่างแล้วก็ย่างกับเตาถ่านสดๆอย่างนี้นะฮะพร้อมเสียบกับเป็นเป็นแท่งเหล็กอย่างเงี้ย
เออ บาร์บีคิว
เป็นบาร์บีคิวของแคชเมียร์เลยนะฮะนี่เรา
ลองขอคอยชิมหน่อยนะ
<laughs> ดูหน้าพี่ปูก่อน <laughs> หน้าพี่ปูไหลแล้ว
อิ่มแล้วอ่ะ
ตอนนี้เริ่มดึกแต่ว่าเพื่อท่านผู้ชมจะได้ดูในเดือนรอมฎอน
กว่า หกสิบ ปี ที่นอนพญาไทผลิตที่นอนและเครื่องนอนเพื่อสุขภาพหลากหลายรุ่นตอบสนองทุกความต้องการที่แตกต่างเลือกระดับความหนาแน่นหรือนุ่มได้ตามต้องการที่เลือกได้เฉพาะตัวคุณรับสั่งทำขนาดที่ต้องการที่นอนพญาไทสุขภาพดีๆที่มาพร้อมความสบาย
แต่แปลกนะคนแคชเมียร์เนี่ยเขาทานอาหารดึกเหมือนกันนะ
เราลุยให้ เออใช่พี่
เออ
ผมก็เข้าใจอันนี้ดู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 เขาดึงนี่ก็เป็น mutton เหมือนกันโอ้ทุกคนเขาเขาเขาหนีบกับเหล็กสองแท่งอย่างนี้นะฮะ เป็นแกะอย่างนี้แล้วก็โอ้ทานเลยพี่ chicken tikka
มาลายติกา
chicken malai
yes
เอาอย่างละอันไหมพี่อันแรกที่เราสั่งนะฮะตัวนี้จะเป็นเอ่อทิกเอ่อ mutton tikka tikka mutton นะฮะเป็นแกะย่างนะฮะอันที่สองเนี่ยจะเป็นแกะแกะกระบับนะฮะที่เราสั่งเมื่อกี้อันที่สามตัวนี้เป็น chicken ตัวนี้เป็นไก่ chicken malai อันที่สี่นี่จะเป็น chicken เยเยเย tikka chicken นะฮะเมื่อกี้เป็น mutton อันที่ห้าก็จะเป็นปลา tikka พี่น้องครับ
test test test
เดี๋ยวเราจะ test นะฮะนี่ก็จะเป็นโรตีโอเคเขากินให้ดูโอเคบิสมิลลาห์โอ้เขา mix เขา mix เขาผสมกันอย่างนี้พี่ พี่ดูเขาผสมกันอย่างนี้ อ๋อ mix โอเคแล้วก็หยิบหยิบกระบับนะฮะดูนี่ ว้าว ว้าว เอาอย่างงี้ แล้วก็เอาคิดนี่เขาเรียกว่าคิดนี่ and บิสมิลลาห์ again นะฮะเขาเตือนเราตลอดว่าให้อ่านบิสมิลลาห์มาชาอัลลอฮ์ อืมอันนี้บอกว่าอืม อืมบ้า ว่ามีควันออก
ขอกระบับหน่อยว่ามันเป็นยังไง นี่คือกระบับครับครั้งแรกในชีวิตผมที่ทานกระบับ
ครั้งแรกเลยนะพี่
ครั้งแรกครั้งแรกเพราะว่าไม่เคยทานเลย
โอเค เป็นไงพี่โบ สุดไอเนี้ยผมอร่อยที่สุดแล้วตั้งแต่มาเนี่ยอันเนี้ยเนื้อแกะเนี่ย chicken มาเลยโอเคเขากินกับผม ผมชวนเขากินบิสมิลลาห์ โอเค chicken มาเลยนี่โอเคบิสมิลลาห์ chicken มาเลยนะฮะสามสองหนึ่งมาทุกคนมาดูควันดูควันพี่น้องดูควันพี่น้องบิสมิลลาห์ อ๋อ
อร่อยจริง
มันฉ่ำมากเลยอะแต่พี่ชอบแกะใช่ไหม
ถ้าจะอร่อยจริง
เห็นไหมผมบอกแล้วอร่อยมาก
แลมเนี่ยอร่อย
number one
number one เลย
อร่อยมากพี่น้องดูควัน มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ไปโอเคบิสมิลลาห์
โอ้แค่จิ้มแค่ร้านเดียวคืนนี้ก็อิ่มแล้วนะเดี๋ยวผมไปซื้ออีโนก่อนนะ
โอเค พี่ดูนี่ก่อนนี่คือเนื้อปลานะครับพี่น้องผมจะกินปลาของแคชเมียร์ครั้งแรกดูครับพี่น้อง
อืม อืม
จิ้มซอสของเขาแล้วนะฮะบิสมิลลาห์สามสองหนึ่งครับท่านผู้ชมบิสมิลลาห์ ทำไมร้านนี้คนถึงมุงอร่อยที่สุดแล้วร้านนี้อร่อยมาก
ตั้งแต่สตรีทฟู้ดข้างทงข้างทาง
อืมอืม
ภัตตาคงภัตตาคารเราก็มาหมดแล้ว
ตั้งแต่มานะ อันนี้อร่อยที่สุดชื่อร้านว่า Monet Cafeteria ผมจะบอกว่าตอนนี้พี่ปูอะ วัสลีนหมดนะฮะปากแตก
ปักแตก
พี่น้องครับผมจะบอกว่าวาสลีนเนี่ยกระปุกอย่างเงี้ยอันละประมาณสองบาทที่นี่สองบาทอะแล้ววาสลีนของแท้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าของก๊อปนะ ทำไมมันถูกจังอะพี่ใช่เหรอพี่ปู
ครับ
เราไม่กลัวปากแตกเลยใช่ไหมพี่ อ่ะ ข้างร้านไก่แกะเมื่อกี้เอาไอติมต่อปะ
เอา
โอเคโอเค
อยากกินไอติมอ่ะ
ไอติมอ่ะพี่ตอนนี้แปดองศาพี่จะกินไอติมจริงอ่ะ
อยากกิน
โอ้โหผมโอเคได้พี่ดูควันออกปากกินไอติมไอติมเยอะมากในเมืองหนาวนะฮะพี่น้องลูก fig ลูก fig น่าจะเป็นลูกมะเดื่อไหมพี่
จริงเหรอ
อ่าเรามาดูลูกมะเดื่อนี่คือลูก fig เขาบอกว่าเป็น fig honey คือ fig ผสมกับน้ำผึ้งว้าว ไอติมตอนแปดองศานี่ก็ challenge เราเหมือนกันนะพี่นะ <laughs> อันนี้เอาคนละแท่งเอาพี่กินพี่กินก่อนเลยเดี๋ยวผมสั่ง
คนละแท่งนะ
fig honey
ฟิกฮันนี่
เป็นลูกมะเดื่อน้ำผึ้ง
ลูกมะเดื่อลูกมะเดื่อน้ำผึ้ง
ครับผม
ผมชอบความหวานอ่ะ
อ่า
ใครที่ชอบความหวานนะเนื้อไอศกรีมมันจะมีเม็ดของลูกไออะไรกุ๊บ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 อ่ะ
เขาบอกเขาทำเองนะไอติมเนี่ยพี่
ว้า
ดูความมะม่วงดูความเนียนของเนื้อไอศครีมนะฮะ
มันจะมีเนื้อมะม่วงไหม
อร่อยมากการได้กินไอติมในอุณหภูมิ แปด องศาเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆไม่คิดว่าความหนาวจะทำให้ไอติมอร่อยขึ้นผมว่าผมชอบมากเลยนะพี่มันรู้สึกว่าทำให้ตัวเองอุ่นขึ้นผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันอะไรอ่ะ <laughs> แนะนำอร่อยมาก
เนื้อมันเนื้อแน่นมากนะ
กว่า หกสิบ ปีที่นอนพญาไทผลิตที่นอนและเครื่องนอนเพื่อสุขภาพหลากหลายรุ่นตอบสนองทุกความต้องการที่แตกต่างเลือกระดับความหนาแน่นหรือนุ่มได้ตามต้องการวัสดุที่เลือกได้เฉพาะตัวคุณรับสั่งทำขนาดที่ต้องการที่นอนพญาไทสุขภาพดีๆที่มาพร้อมความสบาย
อะไรก้ม
มาเลกุมสลาม
ยังไม่
ดินมาทำไมเนี่ย
ยังไม่นอนใช่ไหมพี่
ยังยังคือเวลาเราไปทำงานนะ
ครับพี่
เราเรามาบอกเล่าเรื่องราวของวิถีชีวิตแคชเมียร์เนี่ยที่นี่มีความสุขไหม
มีความสุขจริงๆก็ก่อนมาก็หวั่นๆนะพี่ว่าเออได้ยินว่าเขามีสงครามภายในมีอะไรต่างๆแต่พอมาเนี่ยเออ
เห็นความสุขไหม
มันก็เหมือนกับสามจังหวัดชายแดนใต้ที่หลายคนไม่กล้ามา แล้วพอมาสัมผัสครั้งหนึ่งเนี่ยติดใจ
ติดใจ
ใช่
กับอากาศหนาวกับอาหาร
ใช่
กับวิถีชีวิตผู้คน
กับผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใสอาหารราคาถูกต่าง
ๆแต่ตอนนี้ที่นอนพญาไทเป็นที่พักผ่อนแล้วล่ะสำหรับคืนนี้
พี่แต่เอาจริงๆเรากินข้าวมาเยอะมากเนี่ยการที่เราได้นอนพักผ่อนให้มันเต็มที่ให้ให้ร่างกายมันฟื้นฟูเนี่ยสำคัญยังไงก็ท่านผู้ชมครับที่นอนพญาไทสุขภาพดีๆที่มาพร้อมความสบายครับติดต่อได้นะครับพญาไทอยากได้หมอนดีๆอยากได้เตียงดีๆนะฮะสุขภาพดีมาด้วยความสบายครับ
จำได้ไหมว่าตอนที่เราไปมัสยิดขาวแล้วเราโอ้โห
อ่า
กินจนแบบ ดีนพี่เลยถามว่าดีนดีนกินอะไรเยอะแยะขนาดนี้แล้วกินแบบมันมากที่มัสยิดขาวและสิ่งที่สำคัญที่สุดเราได้หม้อไปทำกินด้วย
หม้อแรงดันพิเศษของอินเดีย
ถูกต้องครับแล้วอยากถามว่าหม้อแรงดันที่ดีนต่อรองราคาให้ผมราคาเท่าไหร่ครับใบเล็กใบเล็กนะ
ตัวใบเล็ก
ใบเล็กครับข้อที่หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย รูปี
อ่า
ข้อที่สอง
เจ็ดร้อยรูปี
หม้อแรงดันมีมูลค่าสูงนะ
ส่งคำตอบมาที่นี่เลยครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า หก ห้า แปด สอง
เฉลยคำถาม อี พี ที่แล้วก็คือ
แตนแตนแตนสวยไหมครับผ้าผืนนี้นี่แหละครับที่เอามาตอบคำถามกันคำตอบที่ได้ก็คือ
ห้าร้อยรูปีครับสองร้อยห้าสิบบาทโดยประมาณ
ครับ
ยินดีกับผู้ที่ตอบได้ด้วยนะฮะ
และผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ก็คือ
เที่ยวไปเลยให้สุดมันยังไม่หยุดเวลาชีวิตไปตอนใจยังฟีดออกไปเที่ยวสักนิดไม่ช้าไม่ช้าไม่สายถ้าเราจะออกกันไปตอนนี้ก็เวลายังมีฟ้ายังไม่เปลี่ยนสี
เที่ยวต้องฟันในสุดมันยังไม่หยุดเวลาชีวิตไปตอนใจยังฟีดโลเคชั่นสุดฮิตไม่ช้าไม่ช้าไม่สายถ้าเราจะออกกันไปตอนนี้ก็เวลายังมีฟ้ายังไม่เป็นสี